สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม PUBG MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ มากับชุดมังกร มังกรพยองเดช โอ้โห ชื่อเหมือนหนังคลาสสิกยุค เก้าสิบ ฟาร์มก่อนนะ เฮ้ย อะไรวะ จะรีบไปไหนกันวะ โน้ม ยังไม่ทันไรเองก็ยิงกันแล้ว อืม ไหนดูซิ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน มือที่สาม สดชื่นเสมอ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เขาวัน เขาไม่ใช่วันแมน แต่ว่าเขาไม่มีเพื่อนมาลงด้วย เฮ้ย คิดว่าน่าจะเป็นคนนะครับเนี่ย คนหรือเปล่า เฮ้ย คน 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 ดูจากสเต็ปการออกตัว ต้องลากแล้ว เขายิงใครล้มไม่รู้อะ นี่ไง คนที่ล้มอยู่ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ก่อน เฮ้ย เราต้องลากปะเนี่ย ถ้าเราไม่ลากเราจะเสียคิวไหม เพราะว่าศพนี้ไม่ใช่เรายิงนะครับ งั้นเดี๋ยวเราต้องลากดิวะ ไม่ลากแล้วเราจะเสียทรง เฮ้ย โดนแล้วไง ใช่คนเมื่อกี้ที่ลงที่เรายิงล้มไปหรือเปล่า แล้วลงมาใหม่ อยากรู้ต้องไปดูดิ รออะไร ใส่เกียร์หมาวิ่งไปดิ วิ่งไปดิ รออะไร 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 นี่ไง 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 คนที่ยิงเราแหละ ปรากฏตัวมาซะดีๆ เป็นยังไง ซ้ำเลย ซ้ำได้ เอ้ย โอ้ย วัยรุ่นบอท จะคานไปไหน บอทนี่มาช่างถูกเวลาซะจริงเชียว มาถูกจังหวะตลอดนะครับบอท จังหวะจะบวกจังหวะเข้าได้เข้าเข็มนี่แม่งมาแจมตลอด เจิบ มือพองแล้วไหม เฮ้ย นี่คือบอทอีกแล้วเปล่าเนี่ย ไม่รู้อ่ะโดนหมดอ่ะ บอทเยอะหน่อยนะ ตาแรก เฮ้ยยะ อะไรเนี่ย มานอนอะไรตรงนี้ เขาดวลกับคนทางซ้ายมือเราอยู่นะครับ เราต้องวิ่งไปเปิดเผยโฉมหน้าให้เขา ยิงเราก่อน เรายังไม่เห็น เฮ้ยเราเห็นละ เอาเห็นก่อนได้เปรียบแล้วเนี่ย โอ้โห ครึ่งหลอด ใครบอกเห็นก่อนได้เปรียบเกือบขีดเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เขายิงล้มไว้มาเก็บของนิสัยเรานิสัยอีกแล้วเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อุตส่าห์ยิงล้มไว้มาลูดของเพลินเลยนอนนอนเก็บสบายใจเลยอะ ซิกแซกวัยรุ่นซิกแซก เจอตัวแล้ววัยรุ่นซิกแซก เฮ้ยล้มอ่ะ ทำไมมันขึ้นเหลือห้าคนวะเนี่ย ไม่สนละบวกละ บวกแล้วอ้าวหมดแล้ว อะไรวะทำไมมันขึ้นเหลือห้า ชืบเปิกเขาให้ปืนนะปืน เฮ้ยมี เอ เค โอ้โห มียาด้วย โอ้ย เอ เค นี่คือของดีนะครับ ถ้าให้เลือกอูซี่กับ เอ เค ตอนเริ่มเกมโอ้ย มาจากไหน มัวแต่โม้อยู่ลืมดูรอยเท้า โอ้ยเกือบขีด มีเพื่อนด้วย มัวแต่ก้มหน้าก้มตาฟาร์มอะมองของไม่มองแมป แล้วหูฟังไม่ใส่เลยโอ้โหเป็นไงเรียบร้อย มาดีวะ ลงมาที่เดิมด้วยแจก ลงมาแจกโอซี่ เฮ้ยเขาไม่อยู่แล้ว ผมรอคุณนานมากแล้วนะคุณไม่เข้าวงเหรอครับ ในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวออกมา เขาดวลนะใครไม่รู้กูไม่สน <laughs> มือที่สามมือที่สี่มือที่ห้ามือที่หก เฮ้ยโหเลยหน้าเงยตาขึ้นมาเหลือสิบกว่าคนแล้วอ่ะเราต้องรีบไปละ สองคิว เหลืออีกหกคนนับรวมเราด้วยก็เป็นเจ็ดเฮ้ยปีนขึ้นไปดิวะ เสียงปืนมันแว่วๆอยู่แถวนี้ นี่ไงล่ะ ในที่สุดเราก็เจอ ล้มอยู่นี่แสดงว่า มีเพื่อนนะครับ แต่เราไม่สนนะอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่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  เฮ้ยมีรอยเท้า มีรอยเท้าเฮ้ยมีเงาโอ้โหมีเงาโดดตามมาวิญญาณตามติดเงาตามมาติดติด <laughs> ดีนะเห็นเงา เฮ้ยใครโหนมาวะน่ะ เขาเห็นผมแล้วเปล่าเขาโหนมาเนี่ย น่าจะอืม แล้วทำไมเขาไม่ยิงอ่ะ เฮ้ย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 เพื่อนเขาหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเหมือนจะวิ่งมาโหนตามอ่ะ เราเข้าไปเฮ้ยเขาก็ต้องเข้าวงแล้วนี่ นี่มารอตรงนี้ รอผิดที่แล้ว รอผิดที่แล้ว ไอเราก็ยิงไม่โดนด้วยดิ ต้องโดนโอซี่แล้ว โอซี่หน้าสั่นโอ้โหหน้าหน้าผมนี่จะสั่น หน้ากูเกือบสั่น หรือเลือดเหลือแบบโอ้โห แค่แมลงบินผ่านมาก็ตายแล้วเนี่ยแมลงบินมา มาแบบเฉี่ยวตัวแล้วก็ตายแล้วเลือดเหลือแค่นั้น เอาละครับเหลือสองหนึ่งแล้ว อ๋อนี่ไง โอ้แพ็คคู่มาเลยอะ รูดเลยรูดเลยรูดแพ็คเดียวเลยแม็กเดียวจบเลยเป็นไง เป็นยังไง เรียบร้อยไปครับ ตาแรกกับตาที่สองของวันมันก็เจอบอทเยอะนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ